ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเที่ยงวันนี้ครับประจำวันที่ สิบสาม วันนี้ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านฉลามชลครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านสุมัญญา ปุริสายเข้ามาเสริมความเก่าลุยไทยลีกในซีซั่นหน้าเลยครับอย่างไรก็ตามครับก็ถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ห้าเลยครับต่อจากทางด้านดานิโล อาเวส อัมบดูออตตารากิติพงษ์แสนสนิทและทางด้านซอมินตุนที่ย้ายเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมก่อนการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับโดยในขณะเดียวกันครับสำหรับทางด้านเจ้าตั๊กครับได้เดินทางมาเซ็นสัญญาและเปิดตัวร่วมกับคุณศักดิ์สิทธิ์สิงห์โตทองครับผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันที่ สิบสอง กรกฎาคมณสำนักงานของทางด้านสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ภายในสนามของทางด้านชลบุรีสเตเดียมเลยครับโดยสำหรับทางด้านสุมัญญา ปุริสายครับเคยผ่านการค้าแข้งในเมืองไทยมาหลายสโมสรทั้งทางด้านสโมสรโอสถสภาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชัยนาทฮอร์นบิลแบงคอกยูไนเต็ดการท่าเรือ เอฟ ซี บีจี ปทุมยูไนเต็ดและถือเป็นผู้เล่นที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นคนแรกครับที่ได้รับเลือกให้คว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ เอ็ม วี พี ไทยลีกได้ถึงสองครั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด กับแบงคอกยูไนเต็ดและ สองพันยี่สิบ กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดแหละครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับผลงานก่อนย้ายมาอยู่กับทางด้านฉลามชลครับทางด้านสุมัญญา ปุริสายครับเคยค้าแข่งกับทัพเดอะแรบบิทลงสนามไปทั้งสิ้น หกสิบ นัดรวมทุกรายการตัวจริง สี่สิบสาม นัดสำรองอีก สิบเจ็ด นัดยิงไป แปด ประตูและทำได้อีก เก้า แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับเรามากันที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับทำเอาช็อกแฟนๆเมืองทองยูไนเต็ดเช่นเดียวกันครับก่อนที่จะมีข่าวดีในช่วงบ่ายของวันนี้ครับในการเปิดตัวผู้เล่นใหม่แต่ล่าสุดครับมีข่าวช็อกอีกแล้วครับเมื่อทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพ ในลูกชาวบราซิลเลียนครับได้โพสต์ข้อความอำลาเมืองทองยูไนเต็ดหลังหมดสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีครับย้ายมาค้าแข้งในประเทศไทยครั้งแรกกับกิเลนผยองเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะยึดตัวหลักในถิ่นธนดลสเตเดียมโดยก่อนหน้านี้ครับได้รับความสนใจจากหลายทีมในต่างประเทศที่ต้องการคว้าตัวผู้ร่วมทีมแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับในศึกยูโรลีกฤดูกาลที่ผ่านมาวิลเลี่ยม พ็อพครับโชว์ผลงานได้ดีที่สุดนับตั้งแต่มาเล่นในไทยลีกโดยยิงไปทั้งหมด สิบห้า ประตูกับห้าแอสซิสต์ก่อนที่จะหมดสัญญากับทีมในที่สุดเลยครับโดยล่าสุดครับทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพครับได้ออกมายอมรับในข้อความเลยครับว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างแฟนเมืองทองพวกคุณอยู่ในใจของผมเสมอขอบคุณสตาฟโค้ชที่คู่ควรได้รับความรักและเคารพจากพวกเราขอบคุณผู้ร่วมทีมครับและโค้ชทุกคนที่ดูแลผมมาเป็นอย่างดีและเชื่อมั่นในตัวผมครับมันเป็นเวลาสองปีหกเดือนที่แสนวิเศษผมรักพวกคุณเราคือเมืองทองนะครับโดยสัปดาห์นั้นวิลเลี่ยม พ็อพครับลงสนามรับใช้เมืองทองยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ นัดยิงไปได้ ยี่สิบแปด ประตูกับอีกเจ็ดแอสซิสต์ด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านดูแรบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านเปาโล คอนราโด้ครับหัวหอกตัวใหม่ของทัพเดอะแรบิทออกมาเปิดเผยเลยครับหลังได้ทำงานร่วมกับดาวยิงรุ่นพี่อย่างทางด้านดิเอโก้ หลุยซ์ ซานโตและออกมายอมรับเลยครับว่าดีใจที่ได้เรียนรู้กับยอดดาวยิงเลยครับโดยความเคลื่อนไหวของการเตรียมทีมครับเมื่อปรีซีซั่นก่อนได้รับความสำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ของทัพเดอะแรบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับที่กำลังฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นล่าสุดครับดาวยิงตัวใหม่ของทีมฉายาไอคองหรือทางด้านเปาโล คอนราโด้ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวถึงการฝึกซ้อมและได้เรียนรู้ในการทำงานกับดิเอโก้ หลุยซ์ ซานโตเลยครับโดยที่ขณะเดียวกันครับล่าสุดครับทางด้านเปาโล คอนราโด้ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเลยครับว่าผมเชื่อมั่นพร้อมทั้งพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกๆอุปสรรคที่ขวางทางครับและไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการมีต้นแบบเช่นดังนั้นดิเอโก้ หลุยซ์ ซานโตเพราะคนที่ฉลาดจะเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเลยครับและสำหรับผลงานของทางด้านเปาโล คอนราโด้ครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าตัวซัดไปถึง สิบเก้า ประตูจาก สามสิบสาม นัดกับการลงเล่นในศึกไทยลีกสองกับตราด เอฟ ซี ส่วนดาวยิงรุ่นพี่อย่างทางด้านดิเอโก้ หลุยซ์ ซานโตตะบันไปที่ สิบสี่ ประตูจาก ยี่สิบสี่ นัดให้กับเดอะแรบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านกุนซือพญาไก่ชนอย่างทางด้านโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลกันหน่อยครับออกมายอมรับทัศนะส่วนตัวเกี่ยวกับสี่ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ลิเวอร์พูลลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับส่วนเป้าหมายของหนองบัวตนหวังว่าขอให้ทีมจบลีกตัวเดียวให้ได้เลยครับโดยความเคลื่อนไหวในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลของศึกดูไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับล่าสุดทางด้านโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเฮดโค้ชของทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟ ซีก็ได้ออกมาเปิดใจในเรื่องของการลุ้นแชมป์พร้อมเผยรายชื่อสี่ทีมครับที่มีโอกาสคว้าแชมป์ไปครองส่วนเป้าหมายของพญาไก่ชนยังคงตั้งไว้ที่การจบในอันดับลีกตัวเดียวเลยครับโดยที่ล่าสุดครับทางด้านโค้ชวังครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าในมุมมองของผมหากจะให้คาดการณ์ก็คงคิดถึงหลายคนว่าทีมที่จะเป็นแชมป์คงอยู่กับบิ๊กทีมที่มีศักยภาพมีขุมกำลังที่ดีพร้อมทั้งมีงบประมาณที่ดีซึ่งสี่ทีมนั้นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บีจี ปทุมยูไนเต็ด แบงคอกยูไนเต็ดและการท่าเรือ เอฟ ซี ที่จะลุ้นได้ส่วนทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟ ซี ครับโดยทีมของเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะและทีมอื่นครับจะโฟกัสและเน้นการเจอกับเรามากกว่าเดิมคงจะทำให้ทีมของเราเจองานที่ยากขึ้นแน่นอนครับว่าเป้าหมายของเราครับคือผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดและพาทีมจบในอันดับลีกตัวเดียวให้ได้เลยครับส่วนทางนี้ครับสำหรับโปรแกรมนัดแรกในศึกดูไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับของทางด้านหนองบัว พิชญ เอฟ ซี จะบุกไปเยือนน้องใหม่อย่างทางด้านลำปาง เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมครับณสนามกีฬากลางจังหวัดลำปางส่วนเรื่องของเวลารอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งเลยครับ เรามาปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาด้า เอฟ ซีกันหน่อยครับอย่างทางด้านเควิน แบล็คเวลล์กุนซือของทางด้านนครราชสีมามาด้า เอฟ ซีครับออกมาเปิดใจถึงการเตรียมความพร้อมทีมสำหรับลุยฤดูกาลใหม่แล้วแหละครับ โดยในขณะเดียวกันครับทางด้านสวรรค์แคทครับเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ช่วงปรีซีซั่นซึ่งถือว่าเริ่มช้ากว่าทีมร่วมลีกหลายทีมครับหลังมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างจนอาจทำให้หลายอย่างครับยังไม่ลงตัวเลยครับอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับเป็นโค้ชชาวอังกฤษอย่างทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ก็ได้ออกมายอมรับล่าสุดเลยครับว่าผมไม่รู้สึกกังวลอะไรแม้ทีมจะเริ่มต้นปรีซีซั่นช้ากว่าทีมอื่นทุกคนในทีมต่างทำงานกันอย่างหนักอยู่แล้วครับผมมองว่าทีมของเรายังมีเวลาพอที่จะเตรียมทีมให้พร้อมก่อนเริ่มซีซั่นและเชื่อมั่นครับว่าเราจะเริ่มสู้ศึกไทยลีกด้วยความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับกุนซือชาวอังกฤษครับจะเริ่มคุมสวรรค์แคทดวลกับทีมแชมป์เก่าอย่างทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีกุนซืออย่างทางด้านมาซาตาดะอิชิในนัดเปิดสนามฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ